สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บูธ Honda Modulo ค่ะ ภายในงานบางกอก International Auto Salon 2017 ค่ะ และแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราพามาชมไฮไลท์ของบูธเราเลยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของ Honda Civic Hatchback ใหม่ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Modulo นั่นเองค่ะ กับชุดแต่ง Modulo นะคะ Honda Civic Hatchback ใหม่ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะโดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์เป็นหลักอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะเริ่มจากที่สเกิร์ตข้างเลยค่ะนะคะ ตกแต่งมารอบคัน รวมไปถึงนี่เลยค่ะกับฝาครอบกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีส้มทัดให้อารมณ์แบบ sport style นี่เลย European นั่นเองค่ะ รวมไปถึงนี่เลยชุดตกแต่งนะคะกับซุ้มล้อด้านหน้าแบบโครเมียม เสริมดีไซน์นะคะ แล้วก็ยังให้ความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยค่ะ เพิ่มเสน่ห์แล้วก็ให้ความโฉบเฉี่ยวรอบคันนั่นเอง ต้องบอกว่าสปอยเลอร์หลังนะคะ โดดเด่นดุดันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของสปอยเลอร์หลังนั่นเอง รวมไปถึงนะคะยังมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว ซึ่งเป็นล้อที่ต้องบอกว่าล้อต้นแบบนะคะ กับการดีไซน์ที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยจาก Honda ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วก็ยังมาถึงดีไซน์ภายในกับในส่วนของนะคะ คิ้วบันไดเป็นแบบสแตนเลสนะคะ แล้วก็ไฟ LED แบบ light blue ต้องบอกว่าโดดเด่นเป็นสัญลักษณ์จาก Honda เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและนี่นะคะคือชุดแต่ง Modulo Honda CR-V ใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่ามีหลายอย่างนะคะที่ทำให้คุณนะคะ รับรองได้เลยว่าชอบอย่างแน่นอนนะคะ เริ่มกันที่นะคะภายนอกค่ะก็คือตัวกันชนหน้ากับหลังนะคะ จะเห็นได้ชัดค่ะว่าจะเป็นแบบสปอร์ตค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความเท่เรียบหรูนะคะ ให้ดูมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่อไอเสียค่ะ ปลอกท่อไอเสียนะคะ จะเป็นสแตนเลสค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีค่ะเป็นตัวคิ้วนะคะ ชุดคิ้วตกแต่งค่ะ ประตูหลังนะคะ จะเป็นโครเมียมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าก็จะมีล้ออลลอยนะคะ ขนาด 18 นิ้วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีบันไดข้างค่ะที่ออกแบบตามมาตรฐานจาก Honda นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ คิ้วบันไดค่ะ ที่จะเป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED Light Blue ค่ะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบดีไซน์ใหม่ค่ะ จะเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้นะคะ มั่นใจกับชุดตกแต่งมาตรฐานระดับสูง ดีไซน์สปอร์ต เพิ่มสุนทรียภาพในทุกการขับขี่ค่ะ
ชุดตกแต่ง Modulo Honda Civic ออกแบบมาเพื่อเติมเต็มความสปอร์ต ด้วยสเกิร์ตรอบคัน พร้อมกับคิ้วตกแต่งไฟตัดหมอกแบบโครเมียม ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วสีดำด้าน พร้อมกับกระจกมองข้างแบบโครเมียมค่ะ ส่วนด้านในนะคะ มีคิ้วบันไดสแตนเลสพร้อมกับไฟ LED Light Blue กับแป้นเหยียบสไตล์สปอร์ต สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกปลอกท่อไอเสียสแตนเลสช่วยเสริมความมั่นใจในทุกการขับขี่ค่ะ
สนใจสามารถเยี่ยมชมบูธ Honda Modulo ได้ที่งานบางกอก International Auto Salon 2017 ณ อาคาร Challenger 3 ศูนย์การแสดงสินค้าและประชุม Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 กรกฎาคม 2560 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ autothailand.com ครับ